สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับใบคาชนีมีกล้ามนะคะ วันนี้ใบคาจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับการกินแบบ low carb diet นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย มารู้จักกับการกินแบบ low carb diet นะคะ ซึ่งชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยก็คือ low carbohydrate high protein แล้วก็ high fat นั่นเองนะคะ แต่เราเรียกอย่างเงี้ยมันจะยาวเกินไป เขาก็เลยย่อเหลือแค่คำว่า low carb diet นะคะ อัตราส่วนของสารอาหารนะคะ ใน diet นี้นะคะ จะแบ่งตามชาร์ตนี้เลย ก็คือเป็นโปรตีนกับไขมันเป็นหลัก แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นส่วนน้อยนะคะ ประโยชน์ของการกินแบบ low carb diet นะคะ ข้อ 1 กระตุ้นระบบเผาผลาญค่ะ การที่เรากินแบบนี้นะคะทำให้ร่างกายเนี่ยไกลโคเจนหมด ไกลโคเจนนะคะก็คือพลังงานที่มาจากคาร์โบไฮเดรตนะคะ ร่างกายจะต้องเปลี่ยนไปเป็นไกลโคเจน เพื่อเก็บไว้ในกล้ามเนื้อและในตับนั่นเองค่ะ ทีนี้พอไกลโคเจนของเราเหลือน้อยเนี่ย ร่างกายก็จะเปลี่ยนไปใช้ไขมันสะสมที่อยู่ในร่างกายเรานะคะ ออกมาเผาผลาญแทน การทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะดึงไขมันเก่าออกมาใช้ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 2 การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ การที่เรากินคาร์โบไฮเดรตน้อยลงเนี่ย ร่างกายก็จะมีน้ำตาลในเลือดน้อยลง ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราคงที่ขึ้นนะคะ ซึ่งการที่น้ำตาลคงที่เนี่ยดียังไง ดีเพราะว่าโดยร่างกายเราเนี่ยก็จะมีเวลาที่จะดึงน้ำตาลในเลือดเราอะค่ะ ออกมาใช้เป็นพลังงานนะคะ ก่อนที่เขาจะถูกนำไปสะสมเป็นไขมัน หรือว่าตามร่างกายไปลงพุงลงขานะคะ แล้วก็เราจะมีพลังงานที่เสถียรมากขึ้นระหว่างวันนั่นเองค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ หลังจากที่ทานข้าวเช้า สมมติมื้อเช้ากินขนมปังเสร็จเนี่ยง่วงนะคะ หรือว่าตอนเที่ยงกินข้าวเหนียวส้มตำ ตอนบ่ายโมงเนี่ยตาจะหลับละนะคะ อันนี้คือเกิดจากการที่น้ำตาลในเลือดเราตกลงนะคะ ซึ่งการที่เรากินคาร์โบไฮเดรตน้อยลง แล้วก็กินโปรตีนกับไขมันที่มากขึ้นนะคะ จะทำให้น้ำตาลในเลือดเราเนี่ยเสถียรมากขึ้น แล้วก็ตกอย่างช้าๆนะคะ ก็จะส่งผลให้เพื่อนๆไม่ง่วงนอน แล้วก็ไม่พลังงานหมดระหว่างวันนั่นเองค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ จะทำให้เพื่อนๆไม่อยากขนมหวานจุกจิกระหว่างวันด้วยค่ะ อาการเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆในมื้อก่อนหน้า แล้วระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยตกลงมานะคะ ร่างกายก็จะส่งสัญญาณบอกว่า เธอระดับน้ำตาลในเลือดตกแล้วนะ ต้องหาน้ำตาลกินเพิ่มนะคะ มันก็จะเป็นวงจรอุบาทอย่างนี้ไปทั้งวันทำให้สุดท้ายวันนั้นเนี่ยเรากินของหวานไปโดยไม่ได้ตั้งใจเยอะมากๆเลย ประโยชน์ข้อที่ 3 ของการกิน low carb diet นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคเบาหวาน หรือว่ามีความจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ การกิน low carb diet เนี่ยจะทำให้เราเสี่ยงน้อยลงต่อการเป็นเบาหวานนะคะ หรือแม้แต่คนที่เป็นโรคเบาหวานเองนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำให้กินคาร์บน้อยลง หรือว่าบางคนที่เป็นหนักๆเลยเนี่ยเขาก็จะกินคาร์โบไฮเดรตแค่ไม่ถึง 10% ต่อวันนะคะ เนื่องจากคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย ฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินจะทำงานไม่ปกติ ฉะนั้นเขาจะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้ลงโดยธรรมชาติได้ การที่ไม่ทำให้น้ำตาลขึ้นตั้งแต่แรกนะคะ จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 4 นะคะ ของการกิน low carb diet สำหรับเพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ จะทำให้สามารถเก็บมวลกล้ามเนื้อเก่าไว้ได้มากขึ้น กว่าการที่เรากินเป็น high carb low fat diet ค่ะ เนื่องจากร่างกายต้องการโปรตีนนะคะ ในการช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ และเวลาเราลดน้ำหนักเนี่ย เราตัดแคลอรี่ที่ได้รับลงนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยอาจจะหยิบโปรตีน ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงานยามฉุกเฉินได้นั่นเองค่ะ list อาหารที่ใบคาแนะนำให้เพื่อนๆทาน ถ้าอยากลองทาน low carb diet นะคะ มีตามนี้เลย ในหมวดหมู่ของไขมันนะคะ ให้เน้นน้ำมันมะกอกนะคะ เน้นน้ำมันมะพร้าว ถั่วเปลือกแข็งตระกูลนัทส์ทุกชนิดเลยนะคะ เนยถั่วก็ทานได้ หรือถ้าอยากทานเนยเนี่ยให้ซื้อเนยเป็นเนยแท้เลยนะคะ ในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ให้เน้นทานเป็นผักใบเขียว เนื่องจากผักใบเขียวเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเขาน้อยมาก แล้วก็สามารถทานเท่าไหร่ก็ได้เลยนะคะ พวกผักโขม ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง คะน้านะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอยากได้คาร์โบไฮเดรตนิดนึงวันนั้น จะออกกำลังกายก็สามารถนะคะที่จะกินเป็นพวกฟักทอง มันญี่ปุ่น มันม่วง มันเทศ พวกนี้ทานได้นะคะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย limit ไว้แค่ไม่เกิน 100 กรัมว่า 150 กรัมสำหรับคนที่เล่น weight สำหรับกลุ่มโปรตีนนะคะ สามารถทานไข่ไก่ได้ทั้งฟอง เนื้อหมูติดมันก็ทานได้ ไก่ก็สามารถกินหนังไก่ไปด้วยได้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อวัว เวย์โปรตีนหรือว่า soy protein นะคะสองสิ่งนี้เนี่ยสามารถเอามาทานได้เมื่ออยากขนมนะคะ ก็คือให้เอามาทำขนมหรือว่าเอามาใส่กับนมอัลมอนด์นมถั่วเหลืองก็ได้ เพราะว่านม2ชนิดนี้เนี่ยจะมีคาร์โบไฮเดรตต่ำนะคะ เพราะว่ายังไงชีวิตเราเนี่ยก็ยังต้องทานของหวานกันอยู่เนาะ แล้วก็นะคะ category สุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่องของน้ำตาลสำหรับคนที่ต้องการหลีกเลี่ยง carb เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะมองหาน้ำตาลเทียม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย น้ำตาลเทียมเขาก็มีโทษไม่แพ้กับน้ำตาลจริงๆนะคะ พวกน้ำตาลที่เป็นซูคราโรสหรือว่าเป็นแอสปาร์แตมนะคะ ฉะนั้นให้เพื่อนๆเลือกทานเป็นหญ้าหวานหรือว่าสตีเวียจะดีกว่านะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะลอง low carb diet ดูเนี่ยใบคาแนะนำให้ลองลดเปอร์เซ็นต์คาร์โบไฮเดรตลงนะคะ ค่อยๆลงประมาณอาทิตย์ละ 10-15% เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยร่างกายเราจะไม่ชินนะคะ หรืออาจจะลองเป็น carb cycling ก็ได้สำหรับวิธีในการทำ carb cycling นะคะ เดี๋ยวใบคาจะแปะไว้ให้ใต้วิดีโอ แล้วเพื่อนๆเข้าไปอ่านดูกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ใบคาชนีมีก้ามต้องขอลาไปก่อน เพื่อนๆอย่าลืมติดตามสาระดีๆได้ผ่านหลากช่องทางตามนี้นะคะ